มีของมันเยอะมากเลยนะ
ผมได้ตุ๊กตาโปเกมอนมาเยอะมากแล้วนะจากร้านเนี้ย
หมวกล็อกแมนว่ะ
อันนี้ร้านเสื้อที่ผมแวะซื้อประจำแต่บอกว่ามาจากคลิปพี่เม้งไม่ลดนะครับไม่ลดสักบาท
สวัสดีครับ เราพี่แกง้
เย พาผมมาที่ไหนเนี่ย
ติดใจไง
เอาล่ะรอบที่แล้ว
เออเราที่แล้วเรามาถ่ายผมกลางคืน
อ่า เออ
เออเมื่อวันเสาร์ที่แล้ววันนั้นมันแบบเหมือนเราเรามาเดินแล้วแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเออมันเดินยังไม่สุดเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูแบบสุดๆดีกว่ามีของมันเยอะมากนะเทียบเลยแล้วมันมีหลืบมีซอยเข้าไปอีกอ่ะมันแตกไปอีกวันนั้นเราถ่ายแค่เฉพาะแบบตรงวงเวียนเนี่ย
รีบๆหน่อย อืมใช่ ใช่มันแตก ตรงสี่แยกเรียกว่าเทปนี้เจาะลึกเลยก็ได้
อ่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปครับกด subscribe พวกเรานิดนึง
อ่า
เป็นกำลังใจให้พวกเราเดินเที่ยวกันนิดนึง
อ่ะ เอาแล้วก็ไปไปด้วยกันเลยไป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 
ไป เนี่ยมาจากข้าวสารนะลงนี่ก็จะเจอร้านรองเท้าก่อนเลยเนี่ยแปลว่าถึงแล้วนะ
ข้างธนาคาร เอส ซี บี เนี่ย
นี่แต่ของเขาอัปเดตเรื่อยๆนะพี่ดูดิ
ใช่ใช่ใช่ของแต่ละสัปดาห์ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ใช่
เออ
ปิกาจูแบบเป็นโคมไฟด้วย
เปียจูเออ
เออ
ไอ้ตัวตัวนั้นเป็นโคมไฟ
ใช่
นี่นี่ไงแก๊งเมื่อกี้ที่ชินจังไงเห็นปะ
อ่า
แต่มันตัวใหญ่นะเว้ยแก๊งชินจัง
อ่า
ตัวเท่าเท่านี้เลยเท่าที่เห็นอะตัวกล่องใหญ่เออ
อ๋อใหญ่อยู่นะ
เนี่ยดันดันดัน
โอคารุนโอคารุน
เออ
เนี่ยข้างๆก็มีแซนแลนด์ด้วยนะจากซีรีส์เกมก็มีวันนี้บอกก่อนนะที่มาที่มานี่คือวันเสาร์นะวันเสาร์ก็จะคนเยอะหน่อย
เสาร์วันเสาร์
แต่ว่าปกติแล้วที่เนี่ยมีศุกร์กับเสาร์แต่วันศุกร์จะน้อยหน่อยวันเสาร์จะเยอะหน่อยอันนี้
ไอตัวไม่มีกล่องนี่เขาก็ขายแบบเนี่ยแบบไม่มีกล่องบางตัวก็มีตำหนิบางตัวก็ไม่มีตำหนิก็ต้องดูหน่อย
ใช่ อันนี้ก็ของแบบค่อนข้างเก่าหน่อยปะ
ไม่มีโรงปล่อยหุ่น เอาไว้เล่นกับกันพาเนี่ย
อันนี้ของ ของอ๋อของกันพาใช่ไหมเนี่ยไอตัวดำเนี่ยผมชอบแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวมาซื้อนี่อันนี้ชื่ออะไรนะ
แบดแบดแบดแบสแบดแบสมารุ
เออมาซื้อมันรู้ผมได้ตุ๊กตาโปเกมอนมาเยอะมากแล้วนะจากร้านเนี้ยคือมาจากร้านนี้เลย
น่ารักอ่ะ
อ่าจิโกริต้าพี่ อยู่ใน gen สองอันนี้ปิกาจูภาคล่าสุดนะเป็นกัปตัน
คุณตัน
คุณตันเหรอเออเออใช่ใช่ไม่ไม่ใช่ดิ ใครสนใจตุ๊กตาพวกแบบของเกมของของการ์ตูนก็มาดูร้านนี้แล้วกันตอนนี้เราอยู่สี่แยกเรียบร้อยแล้วไอคลิปที่แล้วอ่ะเราพาเดินก็คือเราเดินจากฝั่งนู้นเข้ามามันเข้าได้สองฝั่งนะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้อะไรเงี้ยที่หลักๆเขาจะเข้ากันแต่นี่บอกว่าพอเข้ามาถึงสี่แยกแล้วอ่ะให้เดินวนก่อนเลยแต่ละสี่แยกก่อนเลย
เนี่ยบูเวอร์ชันสาม
ที่เปิดพี่ฟ้าเปิดร้านนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
คนได้ secret เขาก็ไม่ไปถ่ายเนาะ
อ้าวจ๊อบสวัสดีครับ
นี่ครับ
ได้ที่เขตเหรอ
ครับผมคิดว่าถ้าเอาไปวางตู้
พีคหน่อย
black light สวย
สวยใช่ไหมพี่
เพราะดูดูจากใต้แล้วอะ
อ๋อเหรอ
น่าจะสะท้อนแสงอยู่ เอาเรื่องอยู่
อ้าว
ผมผมเรียกบูบูบูสีตก
บูสีตกก็ได้แต่ทุกตัวเขาแลบลิ้นไง
ยกเว้น secret จะมีฟันทุกสี
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับพอดียังไม่ได้แกะเลย
เอ้
โอ้
ย
มีข้าวไปละ
ขายไป ขายไปก่อนนะก็ค่อยแกะ ขอบคุณครับพี่
โอเคครับ
เจอกันครับพี่เจอกัน
งานอิจิบันกุจิจับรางวัลอะของของกันพายปะไอพวกนี้มันเป็นจะเป็นกล่องพวกกล่องพิเศษไปมีพาสใสบ้างมีอะไรพวกนี้บ้างอะไรเนี้ยในกล่อง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว งานสวมนิ้วทั้งนั้นเลยเนี่ยไอ้พวกป้อมๆพวกนี้คืองานสวมนิ้ว
มันมีหลายอย่างปนกันแต่แต่ละร้านอ่ะนะแบบแต่ละแบบบางร้านเขาก็แบบเน้นพวกงานกล่องอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืมโหตัวเบลเลอร์เลยพี่
บางทีเขาก็แบบแพ็คเป็นชุดๆมาขายนะ
ใช่ อันนี้อันนี้คืองานมันคือพวกงานแมคโดนัลล์ป่ะพี่งานแบบ toy อ่ะ
น่าจะ หลายๆอย่างปนกันนะแต่ว่าเขาคือเขาจัดเป็นเซตแล้วอะเราก็ซื้อไปมันก็ครบเซต
ใช่ก็อย่างอย่าง Potato Head ตัวนั้นนะของ Happy Meal ชัวร์เห็นป่ะ อ่านั่นน่ะ เฮ้ย
เกมลิน
เยี่ยมลินวะ
เหมือนจะมีเสียงนะขยับได้ด้วยเพราะมันมีแบบ
เออเป็น mechanic
เอ อ
อันนี้ถ้าพี่สาดน้ำใส่มันจะออกไข่ปะ
ไม่น่าออกอะ
<laughs> ร้านเกมวินเทจที่นี่ก็เยอะนะนี่
มันจะมีร้านพวกเกมเก่าพวกขายเพลงเก่าซีดีเก่าเป็นเทปอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ในข้างใน
อ่า เยอะมาก
เออเยอะใครอยากหาแบบพวกตลับเทปเก่าๆไปสะสมเลย
ใช่ อ่าที่เนี่ยมี
มีนะชอบตัวนั้น
ตัวไหนไอ้หลอดไฟอะนะ <laughs> โคตรทางพี่เลย
ตัวหลอดไฟอ่ะ น่ารักอ่ะ
เออจริงเฮ้ยไอรอนแมนตัวร้อยปีพี่เหมือนผมไปดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงแล้วเห็นมั้ง
Hot Toys อะทำ
อ๋อเหรอ
ทอย Hot Toys อะมีทำออกมาฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีดิสนีย์ตัวเนี้ยราคาแม่งดีไป สามสี่ หมื่นแล้วตัว
เออสไปเดอร์แมน No Way Home
ไม่ Marvel Legends ไง
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อมันมันมันมีแพ็คแบบแพ็คใหญ่อย่างงี้ด้วยเหรอเพราะปกติอะ <coughs> Marvel Legends ผมจะชินมันพี่มันเป็นแพ็คแบบแพ็คเดียวๆอะ
นี่มีครบเลยมั้ง
ครบครบ
มีโทบี้แล้วก็มีแอนดูเห็นปะ
เออครบเลย
เออไอเรื่องนี้ผมเคยดูผมเห็นตัวเนี้ยแล้วนึกถึงหนังเรื่อง Starship Troopers ที่มันเป็นไอ้พวกแมลงอ่ะบอกอาร์นี่แบบลายเส้นแบบของอาจารย์แบบลายเส้นเก่าอะ
โคตร แล้วเส้นเก่ามากโคตรได้เลย
แต่นี้ไม่น่าจะเก่ามากนะ
คูริโบในเรื่องยูกิปกติมันจะเป็นตัวหลักคือสีนี้แต่หลังๆเขามีสีพวกนี้ออกมาด้วย
อันนี้เขาจะมีแบบพวกงานพลาสติกประกอบอะที่มันเป็นพวกเครื่องบินอะไรพวกเนี้ย
อ่า
แต่สเกลพวกนี้เป็นสเกลเล็กนะไม่ได้สเกลใหญ่
แต่ประกอบแบบประกอบยาวใช่ปะ
ใช่ ประกอบเหมือนรถ ประกอบอะเออ
เออแต่รายละเอียดมันเยอะนี่ใช่ไหมพี่ถ้าผมได้ข่าวมา
บางชิ้นบางตัวมันใช้เทคโนโลยีเหมือนสมัยก่อนอะคือเราต้องใช้กาวในการต่อ
เออ อ๋อ
เออคือมันจะไม่เหมือนกันพาที่มันจะมีเป็นเดือยต่อใช่ไหมอันนี้คือมันเป็นเดือยสั้นมากเลยเว้ยแล้วก็ใช้กาวหยดเอารอแห้งแล้วก็ขัดอีกทีหนึ่ง
อ่านเดือยเป็นนั่น อ่า อ๋อ ไอแผ่นเสียงแผ่นเสียง นี่ยังเล่นได้เลยยังเล่นได้พี่ก็เปลี่ยนโชว์เลยแหละ
เรามาที่เนี่ยเราต้องไอ้นี่หน่อยนะเล็งดีๆอ่ะมันมีของที่เราตามหาอยู่แต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นนั่งเพ่งมันนิดนึงว่าเอ้ยมีอะไรปะวะอะไรเงี้ยแต่ละร้านแต่ละร้านเพราะบางทีร้านบางร้านเนี่ยแบบเขาอาจจะมีของดีๆที่เราตามหาอยู่
จริง เฮ้ยพี่ตัวละครพิกซ่าเฮ้ย
อุ้ยเยอะมากอ่ะ เป็นกล่องเลย
มันรวมหลายเรื่องนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เราส่วนพิกซ่านี่ว่ะเคโรโลไม่ใช่มันเป็นนาฬิกานี่
เฮ้ยมันมีอะไรด้วยอ่ะเป็นนาฬิกาหรือมันเป็นอะไรวะ
นาฬิกาพี่เหมือนนาฬิกา
ใครจะดูเวลาเล็กขนาดนี้
นาฬิกาเด็กไง
อ๋อนี่ไงมันมีสายเว้ย
ใช่ไงนาฬิกาเด็กอะอะไรอย่างนั้นนะพี่
เซชูซีรีส์เอ้ยอะไรอ่ะเนี่ย
เจจูครับ Damage ไอ เอ็น ซี อัลบั้ม Damage ไอ เอ็น ซี ผมจะบอกว่างานพวกวงดนตรียุคเก่าๆอ่ะ Metallica Megadeth Slayer อะไรพวกเนี้ยเคยมีของเล่นอ่าของเล่นพวกเนี้ยหายากนะ
โอ้ยงานเก่าแล้วไม่รู้กล้องเห็นเปล่า
นี่งานเก่ามาดูเหลืองหมดแล้วเนี่ยคือผมสองคนเป็นแฟนคลับเมทัลลิก้านะแบบชอบมากเป็นสาวกแต่ว่าเนี่ยไม่เคยเห็นเลยของแบบเนี้ย
เออ นี่นาฬิกาอันนี้อันใหญ่อยากได้ว่ะ มันเปลี่ยนหน้าได้ไงเออ
เปลี่ยนหน้าได้เปลี่ยนหน้าได้หกร้อย
หกร้อยบาทวะไม่กล้าใส่วะแต่อยากได้
เออ ไปเดินดูต่อดีกว่า เหมือนพี่เม้งจะสนใจอะไรอะ
เป็นบัตรเยียว่ะเป็นชิบิชับบี้
เป็น ชับบี้เวอร์ชันอ้วน
อ๋อ
อันนี้เวอร์ชันในหนังอันนี้เวอร์ชัน Toy Story Nightmare Before Christmas ครับ รถอันนี้เป็นของโทมิก้านะเดี๋ยวนี้โทมิก้าก็แบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มตีตลาดควบคู่กับ Hot Wheels ได้แล้ว Hot Wheels บางตัวก็จะเริ่มแบบแฟนซีหน่อยใช่ไหมแต่โทมิก้าก็จะเริ่มเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ของ Nintendo
นี่เอาตัวนี้เลยนี่
ตัวนี้เลยเหรอ อันนี้คืออิจิบันกุจิปะ
ใช่ใช่
อ๋อ
งานรางวัล A รางวัล B
มอเตอร์ไลท์พัทร้านข้างๆนี่ก็คือร้านแบบพวกหุ่นเหล็กเหมือนกันสายใครชอบเก็บหุ่นเหล็กเมื่อตอนเด็กๆกันเนี่ยตรงนี้เยอะมากเลยกระบวนการต่างๆก็มีนะเห็นปะร้านนี้ของแบบกระจุกกระจิกก็เยอะมากพี่เหล็กๆอะไรอ่ะเกมลีนวะเออน่ารักเป็นเหล็กปะ
หนักด้วยเออ
เพราะว่ามันมันมันชื่อซีรีส์ Metal Metal Fig อ่ะโอ้
อันนี้ตัวที่มันมันไข่ออกมาเว้ยมันจะกลายเป็นตัวพวกนี้เว้ย
ตัวอ่า
เออเป็นตัวไม่ดีอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะเออขายยากไว้อยากได้ผีไอตัวตัว
เนี่ยพี่เขามีครบเลยอ่ะ น่าสนใจมาก Stripe
เออ
ชื่อ Stripe ผมว่าเป็นเหล็กพี่เพราะมันมันชื่อมันซีรีส์ซีรีส์ไม่ใช่เหล็กใช่
มันเหล็กมันเหล็กเพราะว่ามันหนักเว้ยมันหนักเลย
มันไม่ได้มีแค่โปเกมอนนะมีเคอร์บี้ด้วยเนี่ยเคอร์บี้ เคอร์บี้ อันนี้เซนเซย่ามาจากไหนก็ไม่รู้เลย <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่
ไอจำจนคิด
เก้าสิบบาท
สิบบาทเอาไปห้อยกระโปรงกระเป๋า
อืม ผมจะมาว่ะเอาตัวหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห
ไม่คิดเลย
อันนี้ Bearbrick หรือคูบิก Bearbrick
Bearbrick Bearbrick
Bearbrick
คูบิกมันจะเป็นแบบคล้ายๆเลโก้เลยพี่เฮ้ยมีนี่ด้วย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้จาว่าวะ
เออแต่ว่า
ไอ้ไอ้ตัวชอบขโมยของอ่ะ
อูตีนี่
เนี่ยฮานโซโลฮานโซโล
เออฮานโซโลหล่อนะเฮ้ยโอ้โหนี่เท่อะ
อันนี้อันนี้
จอมันบูป่ะ
เมียของไอ้นี่ด็อกเตอร์เกโลชักกี้ยังมีอะไรด้วย
ของเยอะมาก เออ
นี่ชักกี้น่ารักว่ะ
เฮ้ยนี่ หุ่นตอนเด็กๆที่ผมอยากได้ที่สุดเลย บัตรไลเยีย
เธอเล่นของแพงอ่ะ
ตอนนี้เราเดินสามซอยแล้วเหลือซอยนี้เดี๋ยวซอยนี้เราจะเดินเสร็จแล้วเราจะอ้อม
หลังแล้วก็อ้อมออกตรงนี้
ใช่
เพราะมันทะลุได้หลายทางอ่ะ
ใช่
ขอดูขอดูหน่อยได้ไหมครับ
อืม
เออในเกมอ่ะเป็นตัวพยาบาลไอ้ไอ้ผีพยาบาล
ใช่
ตอนเล่นใหม่ๆของ Silent Hill ก็กลัวนะไอ้ตัวเนี้ยเออ
กลัวกลัว
One Piece Gold Film
อืม
เป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ
ครบเลยนะเนี่ย
หมวกล็อกแมนว่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งด้วย
เออ
อยากใส่แล้ว
หมวกล็อกแมนว่ะใส่แล้วจะเป็นล็อกแมนวะ
ลองดูดิ อ๋อไอเนี่ยเหรอ ซาคุอ่ะอันนี้เป็นท่า
ซาคุอันนี้มันเหมือนเป็นเกมอ่ะเขาไว้ต่อต่อเลยผมเคยเห็นคนเขาเก็บ
เรียงต่อกันเออ
Air Jordan น่ะเขาไม่ได้เก็บคู่ใหญ่นะเว้ยเขาเก็บเออคู่เล็กแบบของเด็กอ่ะแล้วเขาก็ซื้อไว้สะสมแล้วเรียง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 กันอ่ะ
อ่า เก็บผู้เล็กอ่ะ อ๋อเหรอ อ๋อเหมือนแบบคล้ายๆแบบจำลองป่ะ
เออ
อ่ามีไกเวอร์พี่ด้วยอ่ะ
เออการเบอร์หนึ่งของ Max Factory ตัวนี้หายากมากนะเพราะงานเก่ามากอะชักลีแม่งโคตรน่ารักเลยอ่ะ
ตาแป๋ว
เออพอเป็นคุยพอเป็นคิวพ็อกเก็ตแล้วน่ารักเฉย
เอ้ยมีมิคูสีผมสีนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นเนาะ
อ๋อ Dark Angel ว่ะ
มิคูอ่ะ
อ๋ออันนี้คือของของโดเรมอนนะ โคตรเท่เลยอ่ะน่ามีติดบ้านไว้มาก
มึงเลยเอิร์ธ
ใช่ เกมยังไม่มาเลยป้ายมาแล้ว
เออ ใช่
PlayStation อยากได้เหมือนกันอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็ทะลุทะลุเป็นด้านหลัง
ใช่
เลนพวกนี้มันก็จะมีแบบ
โซนนี้เหมือนว่า art toy
พวกแบบเออแบบพวก art toy เยอะหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว สวัสดีไทยแลนด์
แอมเบอร์ไง collab อะ
อ๋อเหรอ
แค่ collab อะ
เฮ้ยตัวนี้เรามีเอ้ยเซตนี้เรามีแล้วเขา collab กับแฟนเน่
ใช่เป็นเน่
ใช่ปะ
อ๋อเหรอ
แล้วมันมี collab กับไอ้เงี้ยวเงี้ยวด้วยนะมันเป็น
น้องไง
ใคร
art toy ยุคแรกๆเลยเดี๋ยว
อื ม
ศิลปินเขาเลิกทำแล้วอ๋อเนี่ยสวัสดีไทยแลนด์
เอ้ยนี่ไงไทยแลนด์
ในการแม่งเขียนว่า go to Thailand ด้วยนะ
แล้วผมมีซีรีส์เนี้ยผมได้ลายเซ็นได้ตัว secret ด้วยแล้วก็ได้ตัวลายเซ็นของศิลปิน
ตรงเนี้ยมีตั้งแต่แฟชั่นจนของเล่นเลย ใครอยากได้อะไรก็มาเดินดูเอาแล้วกัน โคตรหายากเลยงานประกอบอะงานแบบประกอบหุ่นอะ
อืม
เออ เท่าไหร่ครับตัวนี้
หกร้อยห้าสิบครับ
หกร้อยห้าสิบ
ลดจากแปดร้อย
ราคาดีด้วยวะน่ารักดี หน้าตาเหมือนโคมไฟเลยแต่ไม่ใช่
เออ
อันนี้ร้านเสื้อที่ผมแวะซื้อประจำแวะซื้อแบบซื้อประจำเลยสามห้าสิบว่ะ แบบทุกครั้งที่ผมมาผมจะถามพี่เขาว่าแบบมีอะไรที่ผมเก็บบ้าง
สไปเดอร์แมน
อะไรไปเดอร์แมนไปเดอร์แมนเท่าไหร่ครับ
เจ็ดห้าพอพี่ไอ อันนี้ผมเปิดไว้เก้าร้อยห้าสิบ
อ๋อเจ็ดพันห้าเลยเหรอ <laughs> ลาบูบูใส่อันนี้ด้วยทาวิสกอต
นี่มันชุดไอ้นี่ไง Squid Game อ่ะ
เออ เออสไปเกมเฮ้ยเท่ว่ะ
นี่ มันไม่เคยเห็นเหรอ
หายากแล้วนะ
อันนี้มันออกมาตอนไหนอะ
ไม่รู้แพ็กเกจจะเป็นกล่องเลยแหละ
โคตรเท่เลยอะ
ซาวแท็กของเกม Super Robot
ว้าว original soundtrack ด้วย พี่เล่นภาคนี้ปะ
เล่นเล่นทุกภาคเลยเดี๋ยวภาคใหม่มันจะออกแล้วภาควาย
เออ เออเออเห็นอยู่ยูทอยเหรอ
เนี่ยมาเป็นกล่องเลยอ่ะ
ตัวเก่าแล้วที่เขาทำกับไอเนี่ย นักวาดอะ
โหร้านเนี้ยงานพรีเมียมเยอะมากเลยงานแบบ อันนี้เลปะอายานามิเลปะเนี่ย
อ่า
<laughs> แต่ริมแรมไม่ใช่
มันไม่ใช่ไอ้ แรมอ่ะ
เออแรม เราเคยเห็นแล้ว เราเคยถ่ายให้ดูแล้วล่ะที่ที่ไทยแลนด์ของไอโฟ
อ๋อที่ไทยแลนด์ทอย
ใช่ เดี๋ยวนี้เริ่มเอาใหญ่แล้วหลายเนี่ยเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะนี่ร้านน้องกีอยากได้อะไรก็แวะมาได้เจ้าของร้าน <laughs> น่ารัก friendly เป็นกันเอง
แต่บอกว่ามาจากคลิปพี่เม้งไม่ลดนะครับ ไม่ลดสักบาท นี่ไงพจมานี่นี่
ไหน อ๋ออันนั้นถังป๊อปคอร์นหรือเปล่า
ไม่ใช่ปฏิทิน
อ๋อ
มันเป็นปฏิทินที่ใช้ได้ตลอดชีวิตอะไม่มีแค่เดือนวันวันที่แค่นี้ไม่มีปี แต่แต่เสียดายผมมีแล้ว ก็เลยไม่เป็นไร ยานภาคห้าผมจำได้ ยานของฮอนนั่นแหละ เอ้ยพี่มีคัดเกียร์ด้วย
โอ้โห
ไอ้ช่วงนี้เหมือนเขากลับมานะ
อย่าง
ใช่เขากลับมาเล่นกันพี่ ใช่มอท่ามีสีนี้ด้วยเหรอพี่
มันคงเป็นสีพิเศษอะเอ้ยมีตัวหนอนด้วย
อ๋อเหรอ โอ้โห
เป็นงาน soft อะ เออ
หนอนเหมือนสวัสดเลยนี่มีนี้ด้วยนะมีมอคค่าแล้วมีกุ้งมังกรด้วย
เออญี่ปุ่นชอบขายของแบบแปลกๆ
เอ้ยสติ๊กน่ารัก
งาน Bearbrick เอองาน
Bearbrick แบ็กเกตเตอร์
อ๋อ
แบ็กเกตเตอร์
อ๋อไม่เคยเห็นมันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันเป็นซีรีส์ของอะไรอะมันดีไซน์มันจะเป็นริมเหลี่ยมแล้วมันแปลงร่างได้เว้ย
อ๋อ
เออแล้วจริงๆมีสีแดงด้วย
อ่ะโอเคหวังว่าจะจุใจเพื่อนๆกันเรียกว่าวนหมดแล้วก็ได้พี่
เออเพราะว่าโซนที่ข้างหลังกันส่วนใหญ่มันจะเป็น art toy เท่าที่เราเดินนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออเป็น art toy แล้วก็จะมีแบบเหมือนพวก
ของ
เสื้อผ้าบ้างของใช้บ้างจริงๆอ่ะให้มาแบบช่วงเย็นๆนิดนึงร้านเพิ่งตั้งของดีๆมันยังไม่ยังไม่ออก
อ่าเสื้อผ้า ผมบอกให้เลยก็ได้ว่าตลาดอะตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วนะแต่ว่า
ตั้งแต่ห้าโมงเลย
เออตั้งแต่ห้าโมงเลยใช่
ห้าโมงเลยเขาตั้งเสร็จปุ๊บเรามีของที่อยากได้อะไรเงี้ย
อ่า
ได้ซื้อไปเลยใครเจอก่อนก็เอาไปก่อนเออประมาณนั้นเออวันนี้ก็พยายามพาเพื่อนๆมาดูกันแบบให้ยาวๆหน่อย
ได้ก่อนนะ <laughs> อืม
หลังจากครั้งที่แล้วเราพามาเดินดูส่วนหนึ่ง
ใช่ส่วนเดียวเองจริง
อ่ายังไงก็ฝากกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะเห็นเราลงคอนเทนต์ใหม่ๆอ่ะมันเด้งอยู่หน้าฟีดเพื่อนๆเลยอ่าแล้วก็อย่าลืมติดตามแพลตฟอร์มต่างๆของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น
ๆใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้ว
TikTok Facebook
อ่า
อ่า Instagram นะครับคอมเมนต์อ่าพูดคุยกับพวกเราได้หรืออยากให้พวกเราทำอะไรไปไหนพาไปดูอะไรก็
ใช่ อ่า
คอมเมนต์บอกกันไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวพวกเราพวกเราคือ Hobby Gang ก็เจอกันเทปหน้าจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย